นี่พี่น้องน้องไม่กำลังแกะกุ้งเพิ่นน่ะบ่กินก็แก้วนะอันนี้มีปูมา
โอ้
ปูเนื้อ
ปูมาปูเนื้อ
ปูกระเทยมี
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับสองยายน้องนาเดิมๆดังมาแม่คือเก่าเด้อจ้าวันนี้เขา
เขามากินยังมื้อนี้
กิน ตำทะเล
ตำทะเลรวมครับผมแซ่บๆครับผมมาอ้าวกินกันเลยครับมื้อนี้ฝนตกหอมเนาะ ฝนตกนะครับผมไปทายข้างนอกบ่ได้ก็ต้องกินอยู่ในบ้านครับผมมาแซ่บๆแล้วกันครับพี่น้อง จัดเลยเนาะ แก้วแก้ว
มันหอยมันผูเลย
แก้วแก้วแก้ว มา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  แก้วแก้วแก้ว
มา
เอาบ่กินเอา เบิ่ง บ่กินเนี่ย เฮ็ดแนวใด เป็นหยังคือบ่อยาก
รู้ว่ามา
โอ้ยเพิ่นบ่มักเบิ่งแหน่ แซ่บๆครับนี่ๆ เอากินกินกินนี่เดียวเอานี่เอาบ่นี่
หอยมันผู
อืม อืมอืม จากตำทะเล เอ้า คลิปนี้มานั่งเบิ่งกันบ่ <laughs> มา เอาลองบ่ อ่ะกินเบิ่ง
เออ
เผ็ดแห้งก็กินเนี่ยอ๋อมันเผ็ด
รสชาติคือตำกุ้งสดเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่น บ่กินเลยบ่
บ่กินกับบ่สนแล้วพี่น้อง
นี่ เอาข้าวโพดเอาเพิ่นกินข้าวโพด
เห็นข้าวโพด
เนาะ
เดี๋ยวค่อยกินกัน
บ่กินอันนี้เลย
อ๋อกินตอนนี้เลย
กินตอนนี้กินกินกิน อ่ะ กินเลย กินเลยกินโชว์เลย
ต้นเศษกุ้งเอาไปนี่เลย
นั่น
นี่พี่น้องน้องไม่กำลังแกะกุ้งเพิ่นน่ะบ่กินก็แก้วนะ
พี่แก้วว่ากินเนาะ แซ่บป่ะ
น้องไม่ก็บ่ได้เฮ็ดย่ำปูมาเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้น้องไม่กลับมาอุบลราชธานีแล้วพี่น้อง
พอแล้ว ยังให้ได้กลับอยู่เนาะ
แม่น
กลับเมื่อไหร่แล้ว
โมโห
ใกล้เปิดเทอมบ่
น่าจะได้ ไอ้ซิมอ่ะซิม
อ่ะ ชิมบ่
หอยแมงภู่เด้ กินบ่หอยแมงภู่ บ่กินเอาวางไว้นี่แหละ พี่น้อง นี่กุ้งจุๆเลยเนื้อนี่แน่นแห้งกัดเข้าไปดีกว่า น้องไม่ก็แบบว่า
เพิ่นบ่กินอัน กอแก้วเพิ่นบ่มัก
มื้อนี้น้องไม่บ่ได้ เมื่อวานก่อนน้องไม่บ่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นเดือนแล้วพี่น้อง เพราะว่ายาก
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แม่นแม่น
อืม
น้องไม่แกะกุ้งแบบว่า ฟินแห้ง
อืม
แก้ว กินให้ตากล้องเบิ่งนะ
อืม
เอาตากล้องบ่มีลืมไป
อืม
ตากล้องคือฮักเด้อสารนะพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวน้องมาจากกินให้เบิ่ง เยอะๆจ้า เพื่อ เผ็ดทุกคน
อืม เอาไปใส่อีกเนาะ ฮะ
เผ็ด มาต้นเจ๊นะ น้องไม่เผ็ด อันนี้เด้อพี่น้อง
เอานี่ที่พ่อละอ่ะ เอาอยู่วะ นั่น
โอเค
อืม อืมนั่งคุยกัน
โซน้ำแน่พี่น้อง
นั่งกินโชว์อืม
อร่อยแห้งเนื้อหวานกรอบกระบู
<laughs>
เนื้อกรอบแล้วพี่น้อง แซ่บแห้ง แซ่บอีหลี
ตำทะเล
อย่างหน่อยอ่ะ
ฝนมา เอ้าฝนหน่อยตกใส่ใส่
ตกใส่
มันตกใส่กล่องตัว
ตกใส่หัวน้องไหม
เอาไปไหนล่ะ เอาไปนี่ละ โมเมนต์มองไปทิ้งขยะด้วยนั่นโมเมนต์
เอา ตาย
อืม นะได้ดี อืม
หวานงามกรอบ หวานกรอบนุ่ม
เนาะ
อบเนย ไหม ไหม
อืม โอ้เอาไป นี่
เอา
เอาไว้
เฮ้ยเนาะ
<laughs>
ข้าวโพดอบเนยน้องใหม่ก็เคยกินเด้อพี่น้อง หวานแห้ง
อ๋อ
แซ่บเด้
เจ้าเคยกินอยู่บ่
หูอยู่ว่าหวานแซ่บ แต่ของหวานน่ะ กินไปแล้ว น่ะมันสิเป็นโรคเบาหวาน
บ่ เป็นอยู่บ่
อันนี้ กินเว้นก็ได้แต่อย่ากินหลายเพราะฉะนั้นมันสิเป็นโรคเบาหวาน
อืม
บ่แม่นปลาหวานเด้อพี่น้อง พี่ปูแล้วบ่
หืม
โอ้นึกว่าปูมา
อยากบ่
ปูมาเนื้อหลายเด้อแต่เนื้อหน่อยอยู่ น้องก็จะบอกเด้อปูมากับปูเนื้อก็คือว่าปูมามันแสบอยู่แต่มันมีเนื้อหน่อยเด้อพี่น้องแต่ปูที่มีเนื้อ
อืม แม่น
หลายๆแถมหวานน้ำพี่น้องกะมีเนื้อหลายเด้อพี่น้องกามนี่น้องไม่ค่อยกินกามปูเนื้อเด้อพี่น้องมันจะแบบนี้เลย
ปูเนื้อ
กัดเข้าไปนี่นุ่มแห้งพี่น้องหวานแห้ง
อืม
หวานแห้งปู
อิ่มบ่
ก็หวานคือกันนะปู ข้าวโพดก็ปูก็หวานพี่น้อง
น้ำไม่ใกล้ น้ำไม่ใกล้นะ น้ำไม่ใกล้ อืม <laughs> ลองบ่
แต่แซ่บๆแบบนี้แซ่บๆไปเรื่อยๆ
เอ้ยบ่กินเลยอันคลิปนี้ มันบ่มักแนวนี้บ่
แซ่บหวานเป็นปูเลย
อืม ครับ
น้องอ้อนมาอยู่บ้านคุณเป็นเด้อพี่น้อง
อืม อำเภอไหน อำเภอหยัง
อำเภอวารินชำราบ
อืม จังหวัด
อุบลราชธานี
แวะมาหาน้องวันใหม่ได้เด้อบอกแหน่ น้องวันใหม่
แวะมาหาหน่องไม่ได้เด้อผู้ใดอยู่ อุบลราชธานีเด้อค่ะ
อืม
กับเด้อ
เด้อปู มันปูม้า
แม่นบ่แม่นปูเนื้อนำ แต่พี่น้อง ปูน่ะกะ ว่า มันจะมีเนื้อแห้งพี่น้อง
บ่
อันนี้เรา
ปูเนื้อก็มีเนื้อเนาะ
แมนอันนี้เด้อพี่น้อง อยู่ในทะเลมีปู
อืม
แล้วก็ชาวประมงน่ะเนี่ย มีไปจับปู
อืม
ละแมนบอแล้วก็จากนั้นผู้ใดน่ะเป็นเศรษฐีน่ะเขาสิซื้อปูมักซื้อปูมาไปตั้งสันนั่นแหละพี่น้อง
อืม เนาะ เคยไปเที่ยวทะเลบ่ อืม ตอนนั้นไปได้กินปูบ่ ได้กินด้วยบ่
แต่หนูบ่กิน
อืม
ได้กินปลามึงบ่แม่นบ่
ปูเนาะ
ได้กินอยู่
เอาอาหารทะเลอาหารทะเลมักหยังมากที่สุดเอาของแก้วมักหยัง
มัก กุ้งแล้วก็ปลาแค่นี้
อืมปลาหยัง ปลาทะเลปลาหยังล่ะปลาทะเลอ่ะ
ปลาทู
บ่อาหารทะเลไหม ปลาหยังอันหยังอยู่ทะเลอ่ะหนูมักปลาหยัง
หนูมักปลา
หึ ปลาหยังปลาหยัง
งั้นคิดซื้อมันก่อน
อืม ปลาทูดิ
บ่แม่นปลามันตัวใหญ่ๆอ่ะ
อืม ปลาหยัง ปลาฉลามจะกินปลาฉลาม
ปลาเผา
ปลาหยังเอา
ปลาเผา
จะกินหยังแน่มีสองอย่างมีหยังเกาะอันนึงสิว่า
มีกุ้งแล้วก็ปลา
กุ้งปลาหยังปลาทะเลเอา ปลาดาวอยากกินปลาดาวแม่นบ่ <laughs> ปลาหยังอ่ะ เอาขึ้น เอาขึ้นก่อนอ่ะวันไหมอาหารทะเลกินปลาหยังไปกินหยัง
หยัง
เอา อาหารทะเลกินหยัง มักหยังมากที่สุดสองอย่าง
น้องไม่ น้องไม่นะ โอ๊ยเอาเป็น10อย่างโลด
เออเอาหยัง
อันนี้มีปูมา
โอ้
ปูเนื้อ
ปูม้าปูเนื้อเออ
ปูกระเทยมี
<laughs> ปู
ปูกระเทยมีไข่ดีน้องไม่มักกินไข่ปูกระเทย
อืม
แล้วก็จากนั้นมีอย่างอีกนะ อาหารทะเล
อืม
อย่างอีกนะ อาหารทะเล อาหารทะเลอาหารทะเลมีกุ้
อืมกุ้ง
ง
ปลาหยังอ่ะก็ ปลาหยังก่อน
มีกุ้งปลาเผา
ลูก ปลาทะเลนะเหรอบ่อาหารทะเลปลาหยัง
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
ปลาแม่เอาหนูว่าปลาทะเลปลาหยังที่หนูมักเอา
อะไรพี่น้อง
ปลาหยัง ฮะ
สื่อกันเด้อพี่น้องข้าวโพดนี่หวาน
เปลี่ยนได้เปลี่ยนจากปลาไม่ได้ที่ขึ้นออก
เป็นปลาทู
ฮะ
ปลาทู
อืม เราก็มัก หยังแนวฮะ
ปลาทูแล้วก็กุ้ง
ปลาทูแล้วก็กุ้งน้องมันไม่มักปู
มักปูมักกุ้งมักปู
อืม
มักปูสามตัว
อ๋อปลาทะเลถ้านินบ่เป็นปลาทะเลเด้
แล้วก็จากนั้น
ปลาทะเลของทะเล ปลานินปลาน้ำจืด
แล้วก็จากนั้นมีกุ้งและก็มี ปูม้าปูกระเทยปูเนื้อ
อืม
แล้วก็จากนั้นน้องไม้มักไข่กุ้ง
อ้าวสิถามมักไปเที่ยวไส
พัทยา
ฮะ
พัทยา
มักไปเที่ยวสิมักไป
มา
ชอบอันนี้เลยมักไส มักไสแหล่งท่องเที่ยวมักไส
แหล่งท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
แหล่งท่องเที่ยว
มักไส
น้องไม่มักเลย
เนี่ยโอ้ยเนาะ
แหล่งท่องเที่ยวค่ะคือว่า
เร็วเร็ว
มีหมู่
เร็วบอกมา
อันนี้บอก
ขึ้นไลน์เถอะเนาะ
ใช่ บางแสงใช่หาดบางแสง
โอเคชายหาดบางแสน โอ้บ่ไหวแล้วครับ พอละ อ่ะ กินไปกินมาคืออิ่มเนาะว่ะ ใช่แล้วผู้ซื้อ แม่บ้านเฮาคือมา
เพราะว่าชายหาดบางแสงมีที่ถ่ายรูปนำ
งั้น พอเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมนะ
ให้เจ้าจ๋าปิดคลิปเลย
ตอนคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมขอบพระคุณที่รับชมและติดตามครับนะครับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบายไปกันเด้อ